สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็ลูกเพจทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ part ที่สองของการฝึกสะกดคำหนึ่งร้อยสิบคำนะคะ ซึ่งใน part นี้นะคะก็เราก็จะมาอยู่ในช่วงของสองพยางค์เนาะคำที่เป็นสองพยางค์นะคะอ่ะไปดูกันก่อนเลยอ่ะอันนี้นะคะก็จะเริ่มเป็นคำที่มีสองพยางค์และก่อนอื่นเนี่ยพายอยากให้สังเกตว่า อันนี้คือพยางค์ที่หนึ่งใช่ไหมอันนี้คือพยางค์ที่สองแล้วก็อันนี้พยางค์ที่หนึ่งอันนี้คือพยางค์ที่สองแล้วก็อันนี้คือพยางค์ที่หนึ่งอันนี้คือพยางค์ที่สองนะคะ โอเค ให้เรารู้ว่าคำคำหนึ่งของเราเนี่ยมันมีกี่พยางค์นะคะ จะได้ออกเสียงถูก คราวนี้นะคะ เราก็มาดูกันก่อนเลยว่าเจ้าตัวคีย์หยอกของเรา อันนี้จะเน้นไปที่ตัวคีย์หยอกใช่ไหม ตัวคีย์หยอกของเราเนี่ยจะมีสองเสียงคือเสียงคอควายกับกอไก่นะคะ อย่างที่เคยสอนไป จะเป็นเสียงคอควายก็ต่อเมื่อเป็นพยัญชนะตัวแรกเท่านั้น และก็จะเป็นเสียงกอไก่ก็ต่อเมื่อเป็นพยัญชนะ ถัดไปอ่าพยัญชนะอาจจะออกเป็นเสียงกอไก่ในกรณีที่เป็นพยัญชนะพยางค์ถัดไปนะคะ หรือว่าเป็นตัวสะกดนะ โอเค คราวนี้มาดูกันคำนี้นะคะ คีย์หยอกตรงนี้ออกเสียงเป็นคอควายใช่ไหมเพราะว่าอยู่เป็นพยางค์แรกใช่ไหมคะ อันนี้คือสระอาของเราอ่าได้เป็นคำว่าคาใช่ไหมต่อไปคีย์หยอกตัวนี้ของเรานะคะ ปกติแล้วตัวคีย์หยอกเนี่ยคือตัวคอควายใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยมันไม่ได้อยู่พยางค์แรก ฉะนั้นมันจะต้องออกเป็นเสียงกอไก่นะคะอ่าก็จะออกเป็นเสียงกอไก่เนาะแล้วก็ตรงนี้คือสระเอนะคะอ่าอันนี้คือสระเอนะสระเอตรงนี้ก็เลยได้เป็นคำว่าคาเกนั่นเองนะคะ เป็นคาเกคาเกแปลว่าร้านค้านะคะ ต่อไป อันนี้ตัวคีย์ของเราตัวแรกออกเป็นเสียงคอควาย อันนี้คือสระอาใช่ไหมคำนี้ได้เหมือนเดิมเป็นคำว่าคานะคะ ต่อไปตัวนี้ตัวคีย์ของเราปกติแล้วเนี่ยเป็นคอควายใช่ไหมแต่ว่าอยู่พยางค์ที่สองฉะนั้นต้องกลายเป็นตัวกอไก่นะคะอ่าแล้วก็ตรงนี้สระอีนั่นเอง ก็ได้เป็นคำว่าคากีโอเคนะคะ ต่อไปคำนี้ คีย์ของเราตัวคอควายใช่ไหม ต่อไปอันนี้คือสระอาใช่ไหมคะ อย่างที่ไพเคยสอนจำได้ไหม สระตัวนี้นะคะ เป็นได้ทั้งสระอาแล้วก็สระอะเลย ในที่นี้นะคะ ถ้าเป็นเสียงสระอาเนี่ยคำคำนั้นนะคะ พยางค์นั้นต้องไม่มีตัวสะกด แต่ว่าถ้ามีตัวสะกดเนี่ยจะเป็นเสียงสระอะนะคะ ฉะนั้นตรงนี้มีตัวสะกดอยู่ข้างล่าง ตัวมีอึมใช่ไหม ฉะนั้นสระตัวนี้ของเรานะคะ จะต้องกลายเป็นเสียงสระอะนั่นเอง ฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เป็นคออะแล้วก็ตรงนี้คือตัวมีอึมคือตัวมอมานะคะอ่าคำนี้ได้เป็นคำว่าคำนั่นเองนะคะ ต่อไปคีย์หยอกตัวที่สองของเราจะต้องเป็นเสียงกอไก่ใช่ไหมเขาเป็นเสียงกอไก่นั่นเองนะคะ ต่อไปสระอาตรงนี้ไม่ใช่และต้องเป็นสระอะใช่ไหมคะ เพราะว่าพยางค์นี้มีตัวสะกด ก็เป็นสระอะไป ต่อไปตรงนี้คือตัวมีอึมของเราเป็นตัวสะกดได้เป็นเสียงมอมานั่นเองนะคะ ฉะนั้นตรงนี้จะอ่านว่าคำกำนั่นเอง โอเคไหมอ่าได้แล้วเนาะ ก็พยายาม ฝึกสะกดไปแบบนี้นะคะ เริ่มที่พวกสระที่มันมีแบบ ถ้ามันมีสองพยางค์เนี้ยก็ทำอย่างที่พายทำเลยก็คือแบ่งพยางค์ก่อน อ่า นี่คือพยางค์ที่หนึ่ง อันนี้คือพยางค์ที่สองนะ จะได้รู้ว่าพอพยพอพยัญชนะตัวไหนอ่ะที่มันมีตัวสองเสียงอะค่ะ จะได้แบ่งเสียงถูกนะคะ โอเค ดูอันต่อไปกัน ต่อไปนะคะ อันนี้ไม่ยากเนอะ เพราะว่าตัวนี้อื่นเนี่ยก็จะมีอยู่เสียงเดียวก็คือเสียงนอหนูนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะหรือว่าเป็นตัวสะกดนะคะ อ่ะ ก็มาดูกันเนอะ ดูที่คำแรกนะคะ อันนี้ตัวนี้อื่นของเราคือตัวนอหนู ต่อไปสระอา อ่า ก็ได้เป็นคำว่านาใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้คือตัวนี้อื่นของเรามีอยู่เสียงเดียวก็เป็นนอหนูเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้เป็นสระอา อ่า คำนี้ได้เป็นนานานั่นเองนะคะ ต่อไป นีอื่นของเราคือเสียงนอหนูใช่ไหม คือเสียงนอหนู ต่อไปนะคะ อันนี้คือสระอใช่ไหม สระออ่า สระอก็เขียนอมาเลย สระอปกติเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้เป็นที่ตัวพยัญชนะใช่ไหม อ่า คำนี้ได้เป็นคำว่านอนะคะ ต่อไปนี่คือตัวนี้อื่นของเรา เป็นคำว่านอหนูใช่ไหม กับสระอู อ่า เป็นสระอูนั่นเอง คำนี้ก็จะอ่านว่านอนูนั่นเองนะคะ ต่อไป นี้อื่นของเราเหมือนเดิมค่ะ เป็นตัวนอหนูใช่ไหม อันนี้คือสระแอใช่ไหมคะ อันนี้คือสระแอ อืม อันนี้คือสระแอนั่นเองนะ ต่อไป คือสระแอนะคะ ต่อไปตรงนี้คือตัวนี้อื่นของเราใช่ไหมคะ ก็คือตัวนอหนูเช่นเดียวกัน แล้วก็อันนี้คือสระยอใช่ไหม อ่า อันนี้คือสระยอนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวสะกดของเราก็คือตัวนอหนูเนอะ อ่า ได้แล้วนะคะ ฉะนั้นเราลองมาฝึกสะกดคำ คำนี้นอหนูบวกกับสระแอใช่ไหมคะ ได้เป็นคำว่าแน่ ต่อไปพยางค์ที่สองตัวนี้อื่นคือตัวนอหนูเหมือนกัน บวกกับสระยอใช่ไหม แล้วก็ตัวสะกดตัวนี้อื่นเหมือนกัน นี่ก็จะได้เป็นแนยอนนะคะ แนยอนนั่นเองเนาะ โอเคนะคะ ดูต่อไปกัน ต่อไปอันนี้จะเน้นไปที่ตัวมีอึม ดูตัวมีอึมนิดนึงนะคะ ตัวมีอึมตัวนี้ของเราก็คือจะเป็นเสียงมอม้านั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะหรือว่าตัวสะกดก็จะมีเสียงเหมือนเดิมเลยคือตัวมอม้านะคะ โอเค มาฝึกสะกดกัน คำแรกนะคะ ตัวมีอึมของเราใช่ไหมมอม้า มอม้านะคะ ต่อไปตรงนี้คือสระแอใช่ไหม อ่า สระแอ อันนี้คือสระแอใช่ไหมคะ ก็เขียนมาเลยเป็นแม่ แล้วก็ตรงนี้มีอึมของเราก็ยังคงเป็นเสียงมอม้าอยู่เช่นเดียวกัน บวกกับสระแอของเรา อ่า ตรงนี้ก็จะได้เป็นแม่แม่แบบนี้นะคะ ต่อไปมีอึมของเราคือตัวมอม้า อืม บวกกับสระโอใช่ไหม สระโอของเราใช่ไหมคะ ก็ได้เป็นคำว่าโมนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวนี้อื่นของเราคือตัวนอหนู บวกกับสระอใช่ไหม สระอของเราก็ได้เป็นคำว่านอนะคะ ฉะนั้นคำนี้อ่านว่าโมนอ แบบนี้นะคะ ต่อไป ตัวมีอึมของเรามอม้า บวกกับสระอูใช่ไหมสระอูของเราก็เป็นคำว่ามูใช่ไหมคะต่อไปมีอึมอีกตัวหนึ่งมอม้าบวกกับสระอาก็ได้เป็นมามูมานั่นเองนะคะคือบางคำเนี่ยที่พายกตัวอย่างมามันไม่ได้มีความหมายนะคะพายกมาให้เห็นเพราะว่าจะได้รู้ว่าเน้นที่เสียงไหนเนาะโอเคดูพยางค์ต่อไปกันอันนี้จะเป็นตัวฮอนกฮูกนะคะตัวฮีอึดนั่นเอง อ่าก็จะเน้นไปที่ ตัวฮอของเรานั่นเองนะคะอ่ะมาดูการคำแรก ตัวฮีอืดตัวฮอใช่ไหมบวกกับสระอูใช่ไหมคะสระอูอ่าและเป็นฮูใช่ไหมอันนี้คือออ่างของเราอ่าอันนี้คือออ่างของเราเนาะบวกกับสระเอใช่ไหมสระเอ อ่าก็เป็นฮูเอนั่นเองนะคะ ต่อไปนี่ง่ายเลยตัวฮีอืดของเราฮอนกฮูกนะคะบวกกับสระอะไรเอ่ยสระอา อ่าก็ใส่อามาเป็นห้าแล้วก็เหมือนกันใช่ไหม ฮีอืดฮอนกฮูกบวกกับสระอาก็เป็นห้าห้านั่นเองนะคะห้าห้าเหมือนเสียงหัวเราะนั่นเองเนาะ ต่อไป ฮีอืดของเราฮอนกฮูกใช่ไหมบวกกับอะไรเอ่ยอันนี้คือสระอีใช่ไหมคะอีแล้วก็ตัวมีอึมคือตัวมอม้านั่นเองฉะนั้นเป็นฮิมใช่ไหมต่อไปมีอึนของเราคือตัวนอหนู บวกกับสระแอใช่ไหมคะ แน่ก็เป็นฮิมแน่ฮิมแน่แบบว่าสู้ๆประมาณนี้นะคะ โอเคนะต่อไป อ่าดูตัวต่อไปกันนะคะอันนี้จะจะเน้นไปที่ตัวซอโซ่นะจะมีตัวตัวนี้ออกเสียงเป็นซอโซ่นะคะแล้วก็มีตัว นี้จะเป็นเสียงชอช้างกับจอจานนะคะโอเคคราวนี้เรามาดูกัน ดูคำแรกของเรานะคะอันนี้คือตัว ซอโซ่ใช่ไหมจอซอโซ่ของเราแต่ซอโซ่ตรงนี้จะมีออกแนวเป็นเสียงชอช้างได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้คือสระ อีของเราแล้วก็ตัวนี้คือตัวมอม้าของเราใช่ไหมคะตรงนี้นะคะมันจะเหมือนมีการออกเสียงอยู่ว่าเวลาตัวซอโซ่ของเราเนี่ยบวกกับสระอีเมื่อไหร่อะค่ะตัวนี้มันจะกลายเป็นเสียงชอช้างทันทีนะคะฉะนั้นคำนี้จะอ่านว่าจะอ่านว่าชอ อี มอชิมนั่นเองนะคะต่อไปดูตัวต่อไปกันตัวนี้ของเรานะคะปกติแล้วเนี่ยจะเป็นเสียงชอช้างใช่ไหมแต่ว่าถ้าอยู่พยางค์ที่สองเนี่ยเราต้องออกเป็นเสียงจอจาน อ่าตรงนี้ก็จะได้เป็นเสียงจอจานนะคะแล้วก็บวกกับสระอะของเราใช่ไหมแล้วก็ ตัวอีอึงคือเป็นถ้าอยู่ในส่วนของตัวสะกดก็จะเป็นเสียงงองูนะคะฉะนั้นคำนี้ก็อ่านว่าจอ อะ งอจังนั่นเองคำนี้คือชิมจังนั่นเองนะคะอืม ต่อไปคำนี้ อยู่ตัวแรกใช่ไหมถ้าอยู่ตัวแรกก็จะออกเป็นเสียงชอช้างใช่ไหมคะบวกกับสระอะ แล้วก็บวกกับตัวสะกดอีอึงคืององูก็จะเป็นชังใช่ไหมต่อไปตัวนี้อ่าคือตัวซอโซ่ใช่ไหมคะบวกกับสระโอ อ่าก็ได้เป็นช้างโซแบบนี้นั่นเองนะคะช้างโซคือที่อยู่ พวกสถานที่ต่อไปนี้คุณน่าจะคุ้นเคยกันดีใช่ไหมอันนี้นะคะตัวซอโซ่ของเราใช่ไหมบวกกับสระโออ่านี่คือสระโอใช่ไหมคะโซแล้วก็อันนี้ ตัวนี้ของเราใช่ไหมคะปกติแล้วเนี่ยเป็นเสียงชอช้างใช่ไหมแต่ว่าอยู่พยางค์ที่สองฉะนั้นต้องเป็นเสียงจอจานนะคะก็เป็นเสียงจอจานบวกกับสระอูอ่าได้เป็นโซจูนั่นเองนะคะอืมโอเคนะเป็นชิมจังช้างโซโชซูแบบนี้นะคะ ต่อไปตัวที่กึดของเราตัวที่กึดของเราก็อย่างที่บอกว่าเคยสอนว่ามีสองเสียงใช่ไหมมีเสียงทอทหารกับดอเด็กใช่ไหมคะจะออกเป็นเสียงทอทหารก็ต่อเมื่อเป็นพยางค์แรกของคำเท่านั้นเป็นพยัญชนะที่เป็นพยางค์แรกของคำนะคะส่วนออกเป็นเสียงดอเด็กเนี่ยก็คือเป็นพยัญชนะในพยางค์ถัดไปแล้วก็เป็นตัวสะกดนั่นเองเนาะโอเคคราวนี้เรามาดูกันอันนี้ ที่กึดนะคะตัวแรกออกเป็นเสียงทอทหารใช่ไหมบวกกับสระอู อ่าก็เป็นทูใช่ไหมคะอันนี้ทีกึดตัวที่สองปกติแล้วออกเป็นเสียงทอทหารแต่ว่าอันนี้เป็นตัวที่สองก็เลยออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะบวกกับสระอูก็เป็นดูนั่นเองเป็นทูดูนั่นเองนะคะอืม ต่อไปที่กึดของเราออกเสียงเป็นทอทหารบวกกับสระโอ อ่าแล้วก็ที่กึดตัวนี้ของเรานะคะออกเป็นเสียงดอเด็กบวกกับสระอูจะเป็นโทดูแบบนี้นะคะต่อไป ที่กึดของเราออกเสียงเป็นทอทหารบวกกับสระอาอ่าได้เป็นทาใช่ไหมแต่อันนี้อันนึงที่กึดของเราตัวนี้ไม่ออกเป็นเสียงทอทหารแหละเพราะว่าอยู่พยางค์ที่สองออกเสียงเป็นดอเด็กนะคะแล้วก็บวกด้วยสระอาได้เป็นทาดานั่นเองเนาะอ่าก็จะได้เป็นทูดูโทดูแล้วก็ทาดานั่นเองนะคะ โอเคดูอันต่อไปกัน อันนี้เน้นไปที่ตัวพีอึบนะคะพีอึบก็จะมีสองเสียงคือพอพานกับบอใบไม้ใช่ไหมมาดูกันนะตัวนี้ ตัวแรกใช่ไหมพีอึบออกเป็นเสียงพอพานใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้คือสระอูเป็นภูใช่ไหมต่อไปพีอึบตัวที่สองจะออกเป็นเสียงบอใบไม้ อ่าแล้วก็บวกกับสระอูก็ได้เป็นภูบูนั่นเองนะคะภูบูอืมต่อไปพีอึบตัวแรกนะคะออกเป็นเสียงพอพาน บวกกับสระอได้เป็นพอใช่ไหมพีอึบตัวที่สองออกเป็นเสียงบอใบไม้อันนี้คือสระอาได้เป็นพอบะแบบนี้นะคะอืมต่อไปอันนี้ตัวซังพีอึบของเราใช่ไหมคะตัวซังพีอึบของเราจะออกเป็นเสียงปอปา บวกกับสระอีได้เป็นปีใช่ไหมอันนี้ก็เป็นตัวซังก็ยังออกเป็นเสียงปอปาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อันนี้คือสระอีใช่ไหมก็จะเป็นปีปีอ่าแบบนี้นะคะ โอเคต่อไปมาดูตัวอีอึ้งของเราก็จะออกเสียงเป็นเสียงออ่างกับงองูใช่ไหมคะจะออกเป็นเสียงออ่างก็ต่อเมื่อเป็นพยัญชนะเท่านั้นและออกเสียงเป็นงองูก็ต่อเมื่อเป็นตัวสะกดเท่านั้นนะคะอ่ะมาลองสะกดกัน อันนี้ออีอึงของเราออกเสียงเป็นตัวออ่างบวกกับสระอาได้เป็น อา ใช่ไหมอีอึงออ่างบวกกับสระอีได้เป็น อา อี นะคะ อา อี แปลว่าเด็กหรือว่าเด็กๆลูกๆประมาณนี้ ต่อไปนะคะ อีอึงคือตัวออ่างใช่ไหมบวกกับสระโอใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็เลยอ่านว่าโออันนี้อีอึงของเราบวกกับสระอูก็ได้เป็นโออูนั่นเองนะคะ ต่อไป อันนี้อีอึงของเราก็เป็นตัวออ่างใช่ไหมบวกกับสระอูก็เป็นอูใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้คือตัวอีอึงของเราออ่างบวกกับสระยูใช่ไหมอ่าบวกกับสระยูอันนี้อย่างที่เคยสอนไปนะคะถ้าตัวอีอึงเนี่ยบวกกับสระที่แบบมีเสียงยอยักษ์วอแหวนอยู่แล้วเนี่ยตัวอีอึงจะไม่มีเสียงนะคะฉะนั้นตรงนี้จะอ่านว่า u ไปเลยนะก็เป็น u u นะคะ u u แปลว่านมอ่าได้เป็น r e o u แล้วก็ u u นั่นเองนะคะโอเคคราวนี้นะคะเราก็จบที่ part สองตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยว part สามเนี่ยเราจะมาเจอกันในช่วงของคำที่มีตัวสะกดนะคะก็ลองไปฝึกที่ผ่านมาให้มันคล่องๆก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะบ๊ายบายค่ะ